เราเดินทางมาเหนื่อยๆเราก็ต้องประเดิม ลาบก้อยต้มครับผม แล้วก็กระเทียมครับ
โมเมนขยะของแม่ ว่างไหวเหรอ
อะตอม ยังอย่างเง่าไก่เขาสวนกวางเขามาจากลองชิมมั้ง
อ้ำอร่อย
ไปพี่น้องเด้อ ลองมันเด้อ
ไม่เกี่ยว
ไม่ลองไม่รู้
กินอันนี้
อืม
บอกพี่เขาเราบอกว่าจะเอา
เสร็จ
บ่แซ่บอีหลีอะตอม
กินไอ้นี่เสร็จต้องสิกินไอ้นั่นต่อ
มันไม่เกี่ยว
เปรี้ยว
บ่ต้องปรุง แบบอร่อยไม่แบบไม่ต้องปรุง
เออเนี่ยนะ
ลำหัว
อยากลาบครับ
จาน จานดูดิ เอากะเพราบนเอาข้าวบน
เมนูของผมมื้อนี้ก็คือ ต้ม สดลองเบิ่งดู ต้องให้เทียนทิพย์ลองดูครับ
ทำไมเหมือนกันเราไปยาก
อร่อยบ่อร่อยต้องถามเทียนทิพย์ หน้าคือแหลมคือหน้าหนูแท้วะ
นี่แกะแกะให้หนูได้ยัง แคบหมู
แซ่บ นี่นี่คือเมนูโปรดของพ่อว่าบางเทียนทิพย์จัด โอ้กินคำใหญ่ดีว่ะแซ่บดีว่ะ
อยากเล่นแบบ
กินครับพ่อแม่พี่น้อง ไปมา กินอันนี้
แม่พรุ่งนี้แม่เสียก็คือไปกับลูก
เออเออเออ
มันกินยากแต่ว่าปัก
อืม
เอาช้อนส้อมมา
ของลูกข้าวโพด
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา
ครับ มัน เขาเรียกว่า ก้อยขมต้มแซ่บ พ่อแม่พี่น้องเลย
อืมอร่อย
กินอันนี้ว่า
อืม
พ่อบอกว่าเป็นไข่เค็ม
เหลือ ผัก ผักกินได้อยู่แล้ว
ฉันกลัวกินไม่ได้ไหม ถ้าไม่ใช่
เอายาก็ได้
ขอแจ้งรายละเอียดนะเพิ่ม
พริก
เอ้า
โตใจเย็น
นี่ไงอยู่นี่ไงพริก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 โอ้ นี่ เขาเรียกว่าลูกโดด มันบ่โดดนะครับผม แล้วก็ โรยด้วยเนี่ย
เลือกตำบักหุ่ง
กระเทียมโอ้
ไปเตรียมตำไปอยู่
ตำเนื้อตำนะ
ไปเตรียมไปอยู่แบบ
อย่างนั้น
ตำปลา
ปวดปาก
เราก็ต้อง
หมดแหละ กินแบบ
อืมก็น่าว่าเป็นไข่ห้ามกินแตงกินทั่ว โบราณดีปาหน้าตัว
นะคะ เนี่ยหนูกินไป
แต่เขากลัวเพื่อนนี่ถึงใจเลยว่ะ เรียกว่าแม่ที่เห็นมา
แปะนะละละละอ่ะ
ครับ ครบสูตรเลย สดน้ำมันฮอด
มันต่ำเลยเหรอ สักอย่างวะ
ต่ำรู้ อันนี้มันเตรียมมาอยู่แล้ว
หน้าโรงเรียนลูกก็เคยกินอะไรแบบนี้แต่แบบ
เออมันปรับไปแล้ว
ร้าน ไล่มันเกิดโรงเรียนก็มีแบบ
สั่งไปกินบ่เป็นจักอย่างบัดนี้
ครับต้มแบบง่วง
ตั้งชื่อไว้
ก็ต้มโบราณพอเลย
ไปกินได้อาจารย์ดำๆนะ
แล้วก็อยาก
อืม
อืมอืม
อืม
นะ
อืมอมเราไปนี่
เออ
ยัง
อืมอมลุงเจนแล้วพอมันนำต่อแล้ว ก็เป็นเด็กอายเพื่อนวะลงโซเชียลอีกต่างหาก ก็ตายว่ะ อืม โคตรบ้านนอกอ่ะ แต่ยังว่าช่องเด็กบ้านนอกอ่ะบ้านนอกนะ คนไทยเห็นบางอย่างมันสวนกระแส อืม พิกัดครับ พิกัดเข้ามาจากกรุงเทพ ขับรถมาจากถนนกรุงเทพ มันสีมี แยกให้เลี้ยวซ้ายไปขอนแก่น แยกเลี้ยวซ้ายขอนแก่นขับมาเลาะมาเลาะมาขอบขอบริมถนน ไป เพิ่นเขียนว่าลาบเป็ดลาบก้อยต้มนะครับแล้วก็มี ลูกชิ้น ลูกชิ้นในห้างเพลงอีกครับมันติดติดกันเลยมันจะขายร่วมๆขายฮอดทุเรียนขายฮอดผลไม้ร่วมๆกันเป็นร้านอาหารเล็กๆแต่ รสชาติ สุดยอดครับ ผมบ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียได้เนี่ยอันนี้ผมกินแล้วผมรีวิวแบบ ความเป็นจริงครับ ไม่เคยรู้จักกันมากับร้านมาก่อน
ตำอยู่ ตำอยู่
โดนตามนิ้วบอกฮงนะ บ่ได้อยาก โดน มาตามพิกัดผม ที่เฮ็ดคลิปไว้ได้ด้วยครับ